ให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ เอ่อ ก่อน ก่อนจะร้องเพลงชาติอยากจะร้องเพลงนี้สักเพลงพี่ตั้มมาร้องกับผมหน่อย ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตา จนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักที่ตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วครั้งหนึ่ง เพิ่งประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือน สัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี โอ้เพื่อนเอ๋ยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฟังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มันในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา รอยรักดวงใจ มันในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา อยากจะเชิญพี่ตั้มมา ร้องเพลงชาตินะครับ ยังไม่เอาเพลงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งสรุปก่อน ขอบพระคุณครับ นี่ไม่ใช่ของเรานะของของพี่น้องสื่อที่ยืมเขามาไว้ พี่น้องครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่ เดินทาง ร่วมกับคปท.มายังพื้นที่บ้านหนองจานแห่งนี้ เบื้องต้นผมอยากให้พี่น้องได้ร่วมกันปรบมือให้กำลังใจทั้ง เบื้องต้นปรบมือให้กำลังใจกับพี่น้องบ้านหนองจาน เพราะว่าตัวแทนพี่น้องบ้านหนองจานก็พูดเหมือนกับเราพูดในสิ่งที่เราพูดนั่นก็คือว่าพื้นที่ประเทศไทยตรงไหนคนไทยก็ไปได้ ครับนะขอบคุณพี่น้องบ้านหนองจาน ปรบมือขอบคุณเจ้าหน้าที่ทหาร เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่อสและชุดชลบหมู่บ้านเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ที่ถือว่าเป็นแนวหน้า เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมรักษาอธิปไตยของประเทศไทย พวกเราคปท.กองทัพธรรม ก็ถือว่าเป็นแนวหลังที่อยู่ต่างจังหวัด ก็พร้อมที่จะร่วมมือกับพี่น้องทุกฝ่ายเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศไทยไว้ให้ได้ อย่างที่ผมเรียนครับไม่ใช่แค่หนึ่งตารางเซนติเมตรเม็ดทรายเม็ดเดียวถ้าเป็นของไทยถ้าเขาไปเขาโกงเราเราก็ต้องเอาคืนให้ได้ รอบหน้าเราจะไปปราสาทตาควายกัน รอบหน้าจะไปปราสาทตาควายใครอยากไปก็ติดตามทางเพจคปท.ได้เหมือนเดิม ไปให้กำลังใจพี่น้อง เจ้าหน้าที่ที่อยู่ปราสาทตาควายนะครับคืนปราสาทตาควายคืนบ้านหนองจานกลับคืนแผ่นดินไทยให้ได้ขอบพระคุณพี่น้องบ้านหนองจานขอบพระคุณพี่น้องเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวก่อนกลับไปเพื่อแสดงจุดยืนร่วมกันว่าที่นี่ประเทศไทยเดี๋ยวเราร้องเพลงชาติไทยบนผืนแผ่นดินไทยดังๆให้ดังข้ามไปยังฝั่งกัมพูชาเลยก็ได้ เดี๋ยวตาควายเดี๋ยวประกาศกันอีกทีหนึ่ง
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วนหมายรักสมา คีไทยไม่รักสงบ แต่คือรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคงขี สลาเลือดทุกหยาดเป็นชาติ พลังประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวตัวแทนบ้านน้องจานหน่อย
ขอกล่าวอะไรสักเล็กน้อยสำหรับพี่น้องชาวไทยที่มาวันนี้นะคะ ทางชาวหนองจานขอบคุณมาก และการมาครั้งนี้คือการมาเหยียบประเทศไทยเรายังอยู่ในประเทศไทย ในจุดที่เราควรจะรักษาไว้ มาทุกวันก็คือ พี่น้องกันเนาะญาติกันเหมือนมาเยี่ยมญาติเนาะวันนี้ โอเคยังไงขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วมาเยี่ยมกันอีกนะคะ มามาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งคือเราได้แผ่นดินไทยคืนนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้พี่น้องหนองจานเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะค่ะพี่น้องคะเราเก็บขยะนะคะแล้วเราก็เตรียมไปขึ้นรถของเรานะคะใครมาบัสไหนหนึ่งสองสามขึ้นบัสเดิมนะคะเราเก็บขยะนะคะเราช่วยกันเก็บขยะ
ค่ะค่ะค่ะมารอบได้นะคะจำได้นะคะ ภาษาตะควายอ่ะมีมีบางกลุ่มที่ไปค่ะ ค่ะ เก็บสัมภาระให้หมดนะคะจำนะคะว่าตัวเองขึ้นรถคันไหน
ครับก็จบไปแล้วนะครับของการแสดง เอ่อร้องเล่นกีตาร์นะครับผมแล้วก็ร้องเพลงเพื่อปลุกใจชาวบ้านหนองจานนะครับผมแล้วก็มาให้ กำลังใจแก่พี่ๆทหารที่บ้านหนองจานนะครับ ครับแล้วก็พี่เอ่อประธานของคปทครับได้ประกาศอยู่ไว้ว่าเดี๋ยวให้ติดตามเพจนะครับเพื่อว่าจะนัดหมายกันไป เอ่อนัดกันไปที่ปราสาทตาควายนะครับผมไปให้กำลังใจพี่ๆเอ่อที่ปราสาทตาควายกันนะครับแต่ว่าต้องให้ติดตามทางเพจไว้นะครับ
บุหลานอย่าลืมสมบัติ เรายังไงเดี๋ยวว่ากัน
พี่ครับ เดี๋ยวผมขอถ่าย
ครับ
เดินทางกัน ไปกับรถเลยใช่ไหมครับ
เกี่ยวแล้วน้อง
ไว้มีโอกาสไอ้พี่พี่ร้องประจำอยู่ไหน
รับมารอบแล้วครับ
เหรอ
เข้าในเพจคปทเลย
เมื่อก่อนผมว่า เที่ยวร้านเที่ยวชีวิตอะแต่เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
ความเคยเล่นครับผาไฟฟ้าแต่ตอนนี้มันไม่
เออ ได้ได้ลงเล่น เออเครือสายน้ำเครือ
เรือเล่นส่วนมากเป็นเป็นไม่เป็น ไปต่างไป งานแคมปิ้ง
แคมปิ้งใช่ป่ะแล้วตอนนี้มีไหม
ครับ มีมีมีเริ่มหน้าหนาวมีแล้วเดี๋ยวหน้าหนาวนี่ที่ยี่สิบเดือนหน้ามีเป็นสวนผึ้ง สวนผึ้งไม่มันเป็นเป็นรีสอร์ทงานแคมปิ้งหน้า
ผมก็ชอบแคมปิ้ง
ไปปิ้งย่างเล่นดนตรีเล่นต่างๆก็เหมือนเขาใหญ่สมัยก่อน
นั่นแหละ วันที่สิบพฤศจิกายนเดือนสิบธันวาคม
ไม่ไม่ไม่เอา ฮะ
ครับผม พอดีว่า <laughs> เจอ